วันนี้พี่อยากได้เลขาCamสองเทปทำได้ไหมคะ
ได้ คือบินเนี่ยชั่วโมงเดียวแต่นั่งรถตู้ต่ออีกห้าชั่วโมง
เนื้อมันแบบยังไงแบบ
ต้องอ่ะ
บรรยายหน่อย โอ้
ทำไมต้องพูดเหมือนกันทุกรายการด้วยวะอ่ะไม่งั้นพี่บอกว่าเนื้อไม่ละลายในปากไม่ละลายในมือไม่ละลายในอะไรเลยเป็นสารตกค้างครับสีย้อมผ้าครับอะไรเงี้ยเหรอ
เราควรเพียงพอต่อการตำหนิคนรู้เปล่า
เอ้ย้อนสอนด้วยยะลานี่นะเขาบอกว่าขึ้นชื่อด้านของกินอยู่แล้วสังขยาบิงซู
ที่ดูไปมั่วๆนี่นะ
ดูตามทาง
ดูตามมา
มาล่า
พอแล้วพอแล้วค่ะเราไปเบตงกันนะคะ เกิดอะไรขึ้นนะ
ไม่รู้ว่า สาวๆกลุ่มนี้ เขาคิดอะไรกันอยู่
เมื่อกี้
จากโรงเรียนอะไรครับจากโรงเรียนอะไรครับวส ตอนเนี้ยผมผมรู้จักคนเดียวเลยนะคือน้องยี่หร่าชื่อน่ารักมาก
ทำไมอ๋อ
เพราะน้องยี่หร่าเนี่ยนะครับเป็นคนชี้ชวนเพื่อนให้จอดมอเตอร์ไซค์เลยนะครับแล้วก็น้องยี่หร่ากับเพื่อนอีกสองคนกำลังอยู่ในรายการเลขาCam
รู้จักไหมเนี่ย
นี่เป็นครั้งแรกของพี่ที่มาเบตง พี่ก็ได้สามสาวนี่เป็นคนแนะนำแล้วว่าเส้นทางเนี่ยพี่ควรจะเดินทางไหนบ้างแต่ก่อนอื่นเราถ่ายรูปกันก่อน
ได้ค่ะ
ดีไหมเพราะว่าเดี๋ยวแสงมันจะหมด
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับเงื่อนไขคือสามสาวต้อง bye bye ให้กล้องพี่สักหนึ่งทีครับแล้วก็ ถ้าเกิดพี่เดินไปทางนี้จะเจออะไรบ้างครับ
เอ่อ ถ้าสมมติตรงไปใช่ไหมคะยังยังไม่เจออะไรค่ะเดินไปเจอสี่แยกค่ะ
เดี๋ยวเราต้องไปเจอสี่แยก
อ่าใช่ค่ะแล้วก็ถ้าสมมติว่าพี่จะไปกินอาหารหนูแนะนำต้าเหยินแล้วกันนะคะเลี้ยวขวาไปใช่ไหมคะมันจะไปเจอหอนาฬิกาแล้วก็ให้เลี้ยวซ้ายไปค่ะ
ครับ ครับ
เลี้ยวซ้ายไปนิดนึง
เจอเซเว่น
ก็เจอเซเว่นแล้วก็เลี้ยวไปไม่เลี้ยวแล้วค่ะตรงไปอีกนิดนึงก็เจอต้าเหยินค่ะ
ตรงไป
ทดไว้ในใจก่อนนะต้าเหยินอ่ะคุณมีแนะนำร้านไหนไหม
เจอร้านน้ำชาเลยค่ะ
ไอ้น้ำชาน้ำชาร้านน้ำชา
ถ้าสมมุติแบบใกล้มากๆเลยค่ะออกมาจากต้าเหยินปุ๊บเจอเลยตรงข้าม Small Frame ค่ะ
ตรง ข้าม
อ๋อชื่อต้าหญิงนะครับเอ้ยเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นเครือข่ายกัน
คนละอัน
คนละอันอ้าวยี่หร่าแนะนำร้านหนึ่งเอาที่พวกหนูชอบไปกินกัน
ค่ะ
น้ำแข็งใสค่ะ
เฮ้ยน้ำแข็งสายดีสไตล์เบตง
ร้าน ร้านเหลืองเลยค่ะ
ร้านเหลือง
อร่อยมาก
ชื่อร้านเหลือง
ใช่ค่ะ
หรือว่าร้านสีเหลือง
ร้านเขาสีเหลืองแล้วก็เลยเรียก
สีเหลืองด้วย
อ๋อเรียกเขาร้านเหลือง
ว่าร้านเหลืองค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่เจ้าของร้านเขาผิวเหลืองนะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ่ะเราจำต้าเหยินไว้เราจำเอ่อร้านอ่าอะไรนะอีกอัน
ต้าเหยิน Small Frame ร้านเหลือง
สมอลเฟรมแล้วก็ร้านเหลืองนะถ้าไปครบแสดงว่าพวกเราทำภารกิจสำเร็จ
Small Frame ค่ะ
ครับ
street art เบตงก็สวยค่ะ
ตรงไหนครับตรงไหนครับ
ข้างหน้าเนี่ยค่ะมันจะมีซอยเล็กๆค่ะแล้วก็มันจะมีร้านของกินกระจุกกระจิกแล้วก็มี
ครับ
street art เต็มเลยค่ะ
นะปกติจะรู้จักแต่สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักวันนี้เรารู้จักสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าซอยนะครับ
<laughs>
ซอยที่เล็กเขาเรียกว่าตรอก เรื่องราวก็เป็นแบบนี้เองนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เราพบกันนะ
ค่ะ
สาวๆขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
มากครับขอบคุณครับ
คิว
เฮ้ยเฮ้ยคิวอะ
<laughs> ดูอีกรอบนะคะ ชิว
อ๋อนี่ก็คืออันนี้ก็เป็นร้านที่ชื่อดังนะครับตระกูลฟุ้ง Better Better
อ๋อเหรอ
ดีครับร้านนี้เปิดถึงกี่โมงครับ ตีหนึ่งนะโอเค
โอ
อาจจะเป็นเป้าหมายสุดท้ายที่เรากลับมาทานเพราะว่าเราพักตรงนี้ได้เลยครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมเดินชม
้
ละแวกนี้ก่อนได้ค่ะ
เฮ้ยบรรยากาศดีนะ
คือคุณดูนะว่าซอยนี้เนี่ยถนนเดียวเองนะประกอบไปด้วยร้านอาหารเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่ผิดกับที่ศึกษาข้อมูลมาเลยว่าที่เบตงเนี่ยคนเนี่ยเขาชื่นชอบในการ กินการกิน
พี่ว่านศึกษาข้อมูลมาด้วยเหรอคะ
สวัสดีจ้า การกินคือเป็นความสุขของเขานะแล้วก็คนที่นี่ก็ยังน่ารักอีกด้วยนะฮะคนดูนะครับถ้าเกิดว่าผมเชื่อว่าหลายคนเคยมาเที่ยวที่เบตงก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเบตงเนี่ยเป็นเมืองที่น่าเที่ยวอยู่แล้วส่วนใครยังไม่เคยมาผมเชียร์ให้มามากๆนะเบตงเนี่ยมีความหลากหลายทางวัฒนธรรม
อืม
ผู้คนภาษาอาหาร นะครับแล้วก็เป็นเมืองที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ซะด้วยซ้ำ
อืม
นะครับพี่รู้จักการปกครองในสมัยก่อนไหมเคยได้ยินคำว่าจตุสดมไหม
รู้จักค่ะ
อ่าคืออะไรบ้างคืออะไรบ้าง
มีสี่อย่างค่ะ
อะไรบ้าง
ไม่เอาดีกว่า ถ้าพูดก็คือโง่ <laughs> ใช่
อ่าถ้าผิดก็คือผิด แล้วทราบไหมว่าเมื่อก่อนตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นจังหวัดยะลา
เป็นอะไรอ่ะ
อ่ามันคือเป็นเหมือนเป็นเป็นแคว้นเป็นมณฑลที่เกี่ยวกับปัตตานีไอ้คุณไม่เข้าใจคุ้ณไม่เข้าใจ
เอ ย เฮ้ยคุณข้อมูลแน่น
คือผมตั้งใจผมตั้งใจเรื่องพวกนี้อยู่แล้วตั้งแต่เด็ก
อ๋อ
อันนี้คือต้องเราเราจะเรียนเรื่องพวกนี้เนี่ยตั้งแต่สมัยประถมมัธยมต้นเขาจะสอนเราเรื่องการรบการการอะไรก็ว่าไปเมื่อครั้งโบราณ
อ่า
นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะทำเนี่ยคือการเดินแบบสตรีท
ค่ะ
เดินเที่ยวชมเมืองระยะนี่คือหอนาฬิกา
นั่นไงหอนาฬิกา
ซึ่งหอนาฬิกาทุกที่นะเป็นเหมือนกันหมด สี่ด้านจะไม่เท่ากันเพราะว่าด้านจะมีด้านถ่านอ่อนเสมอพิกัดถัดไปที่จะพาทีมงานทุกคนไปนะครับคือ คาเท่ โรงแรมคาเท่ครับเป็นพิกัดที่จะไปกินร้านอาหารที่ยอดเยี่ยมที่สุดเป็นร้านของเพื่อนผมเองเขาบอกว่าถ้าเกิดมาถึงเบตงเนี่ยคุณควรจะกิน ไก่เบตงต้นตำรับแล้วร้านนี้เขาเคลมเลยว่าเขาคือต้นตำรับของการทำไก่เบตงนะครับเป็นไก่ลึกนะไก่เบตงเป็นไงครับ
อ๋อ ไก่เบตงก็เป็นไก่ไงคะ
อะไรวะ
พี่ว่านฟิล์มมีคำถามค่ะพี่เก่งมากเรื่องทุกอย่างเลย
อะไรครับ
นกที่บินอยู่คือนกอะไรคะ
search ดินกอะไรบินที่เบตง search ดิเจอปะ
<laughs>
นกอะไรบินที่เบตง
นกนางนวลค่ะ
ใช่เหรอ
มั่ว <laughs> เป็นไงบ้างคะมาเบตง
เฮ้ยชอบอยู่แล้วทำข้อมูลมาดูหลายทีแล้วแต่ว่ายังไม่มีโอกาสมาแล้วก็คืออย่างที่พี่บอกว่าเนี่ยมีเพื่อนพี่เนี่ยที่เขาอยู่ที่นี่
อ่า
ทำครอบครัวทำกิจการที่อยู่แล้วแต่ว่าชวนมาตั้งนานแล้วยังไม่เคยได้มาไอ้วันที่มาได้เนี่ยก็ติดคลอดลูกอีกแล้วพี่จะบอกเลยว่าทุก อาคารที่พักเนี่ยพี่ฟิล์มเป็นสไตล์พี่ฟิล์มชอบหมดเป็นสไตล์กุ๊กกู
<laughs> วันวันนี้พิมเลือกห้องคืออยู่ตรงกลางระหว่างพี่กับทุกคนทุกอย่างดีหมดเลยมีเซเว่น
ค่ะนี่ค่ะโอ้นี่สองสาวนั่งสวนนานนี่แล้วก็มี
บุฟเฟ
บุฟเฟ่
่ ชาบู
ชาบูเออเอาสิโอ้นี่ก็มีซีฟู้ดโอ้ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
เอ้ย ฟูด
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ แล้วเดี๋ยวทานเดี๋ยวทานครับจงซินจงซิน
จงซิน
สวัสดีครับจงซินวันนี้ปิดนะฮะปกติขายกลางวันหรือกลางคืนนะจงซิน
ทั้งวันกลางวันกลางคืน
ผมไม่ปิดเลยเหรอฮะ
ปิดค่ะหนูเปิดสิบเอ็ดโมง
อ๋อ แล้วไปก็แล้วไป
สามทุ่ม
เอาแวะแซวจงซินเรียบร้อยแล้วนะครับ
จงซิน
ชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้วจ้ะนะ
เอ๊ะชื่ออะไรนะ
ฮะสิงโตนำโชคฮะ ไม่ใช่นะโอ้ผมว่านครับผมว่านครับครับครับ ไปแล้วฮะไปแล้วฮะเยี่ยม
ไหนคะซ็อกเกอร์ของพี่
นี่สตาร์ซ็อกเกอร์นี่ไข่ล้อสาวดอกไม้กันในกล้วยไข่
นี่ โอ้สาวดอกไม้นี่คือ
สวัสดีครับ ดีจ้าซ็อกเกอร์นะฮะ
ที่ที่เพิ่มก็มีนะแชมป์
โหเจ็บเลยนี่
เออรีบ <laughs> เป็นไงคะ
แม่ วนซื้อลิเวอร์พูลเลยเจ็บเลยเจ็บได้แชมป์
จะเอาอะไรว่าจ็อกเกอร์เนี่ย
เอาซ็อกเกอร์นี่ฮะแล้วก็นี่ฮะ
สาวดอกไม้
สาวดอกไม้เหรอ
สาวดอกไม้
อ้าวเท่าไหร่ครับ
สี่สี่สี่สิบบาทจ้ะ
นี่ครับเบตงไอเทมนะครับโอ้ขอบคุณครับ
จ้ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับนี่
อันนี้แค่ คาเท่เรียบร้อยถึงแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมมาถูกที่แล้วใช่ไหม
ถูกแล้วค่ะ
ผมเดินหาไม่เจอมาเลย
ถูกต้องเลยค่ะ
เอาละสิเอาละสิ
สวัสดีค่ะ คลาสสิกสุดๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้คือร้านของเพื่อนพี่เหรอคะ
ใช่ครับ
ช่วยโปรโมทร้านให้เพื่อนหน่อย
ไม่ต้องช่วยเลยเพราะว่าเขาทานกันอยู่แล้วคนละแวกนี้นะครับซึ่งเมนูที่วันนี้เราจะทานกันนะครับเป็นแบบ
เหรอ
คลาสสิกของแท้นะครับไก่สับ
ค่ะ
ข้าวหยก ถั่วเจียนผักน้ำหมี่เบตง
มียำวุ้น
ครบถ้วน
มียำวุ้นเส้นไหมคะ
เดี๋ยวลองถามถามเฮียดูว่าถ้าสั่งยำวุ้นเส้นจะเป็นคนยังไง
ฟิล์มจะ
พี่กำลัง แบบ ตื่นเต้นกับอาหารที่ร้านนี้มากๆเลยเพราะว่าเขาเสิร์ฟแบบจานใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลย
แล้วก็ดูดีมาก
วันนี้เราจะ เราจะทำการชิมแล้วก็ทำเรื่องที่ยอดเยี่ยมให้คนดูเลขาCamได้เห็นว่าเด็ดจริงเหมือนที่พี่ถิงชวนหรือไม่
โอเค
ถ้าไม่ เราก็พูดตามนั้น ว่าเพื่อนนายชวนเราทำไมหรือเปล่า
<laughs> ก็
ขนาดหรือเปล่าอันนี้คือลุกเนี่ยลุกดีหมดเลยนะลุกดีหมด
ค่ะ ใช่
อ่าวันนี้มีแขก มาทานอาหารร่วมโต๊ะด้วยกันนะครับ เป็นทีมงานของอาสาพาไปหลงโอเคเราทานได้แล้ว เพราะว่าไม่รู้ว่าระหว่างนี้อาจจะมีระหว่างรอทีมงานฉายด้วยผมชิมไปบางอย่างก่อนแล้วกัน
ค่ะ
ขอเริ่มที่ตัวจ๊าบสุดเลยนะครับ ถ้ามาเบตงแล้วเนี่ยไม่ได้ทานถือว่าคุณยังมาไม่ถึงนะคือไก่เบตง ซึ่งร้านนี้เนี่ยเขายืนยันเลยว่าไก่เบตงของเขาเนี่ยเลือกไก่สายพันธุ์ที่ดีครับ และน้ำซีอิ๊วที่ราดเนี่ยเป็นซีอิ๊วสูตรพิเศษ สูตรลับดั้งเดิมของเขานะครับ คือด้วยความดั้งเดิมของไก่เบตงเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบเนื้อแบบเนื้อเยอะๆเหมือนเราผมไปสั่งข้าวมันไก่ร้านเนื้ออกนะอันนี้มันจะแบบสู้ฟันหน่อยมันจะแบบเนื้อเนี่ยมันจะมีความต้องเคี้ยว แต่ก็ไม่ใช่แบบไม่ใช่ไก่บ้านนะไม่ใช่แบบไก่บ้านที่เนื้อน้อย อันนี้เนื้อนุ่มแต่ว่าแบบนุ่มแบบยังมีเนื้อชีวิตไก่แล้วซอสต้องโดนเลยคืออันนี้แบบ
ซอสอร่อยนะ
เป็นซีอิ๊วใส่น้ำมันงาเอาพริก drop ไปหน่อยก็ได้เผื่อใครชอบเผ็ดถ้าแบบบางคนชอบแซ่บๆไปเลยก็ขอซีฟู้ดก็ได้ แต่ว่าผมว่าแบบเพียวๆก็อร่อยแล้ว
อืม
very good สิบคะแนนครับ
สิบคะแนนนี่รีวิวตามจริงนะคะอันนี้ต่อค่ะ ไปที่ผักน้ำไหมคะ
อืมผมไล่ตามหน้าผมเลย
โอเคค่ะ
ผักน้ำ
ผักน้ำ
ผมลองผักน้ำนะ อันนี้ผัดแบบง่ายๆเลย
อ่า
คือมันไม่มีความเขียวของผักนะเป็นผักที่แบบกรอบอร่อย มีประโยชน์สะอาด และนี่จะเป็นเมนูจาน top ของผมเลยจานถัดไปนะครับ ยังคงเป็นอยู่ในตระกูลผักครับ
มันคือ
ถั่วเจียนก็คือถั่วฝักยาว
เอามาเจียน
เจียนแปลว่าอะไรครับพี่ฟิล์ม
เฉือน
มันคือถั่วฝักยาวเอามาลวก ลวกเสร็จแล้วก็ผัดน้ำมันแล้วก็ใส่เครื่องใส่กุ้งแห้ง
เขาเลยเรียกว่าเจียนนะคะ
ค่ะเรียกถั่วเจียน
ไม่ใช่เฉือนครับ ครับผมเอาละถั่วเจียนนะ
<laughs> ติงดอง
อันนี้จะไม่เหมือนถั่วฝักยาวผัดที่เคยทานมาแบบทั้งหมดในรอบ สามสิบห้า ปีที่ผมเกิดมา เพราะว่านี้มันจะมีความใส่แบบกุ้งแห้งสูตรวินเทจสูตรโบราณ
อืม
แล้วปกติผมไม่ชอบกินถั่วฝักยาว
ทำไมอะคะ
เหม็นแต่พอลวกปุ๊บเนี่ยแล้วไปผัดอร่อย
แสดงว่าอร่อยจริงนะเนี่ยเพราะว่าไม่เคยเห็นว่ากินขนาดนี้
ครับ ปกติทานน้อยครับ นี่งงพี่ฟิล์มทีมงานงงเลยครับ
ไปค่ะ
อืม
จานที่สี่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกเมนูที่คุณพ่อชอบกินมาก
ก็คือ
เต้าหู้ทรงเครื่อง ซึ่งเต้าหู้นี่ทำเอง จึงได้แผ่นใหญ่ขนาดนี้ เต้าหู้ทรงเครื่องครับ คือเต้าหู้ที่นี่เขาเซ็ตตัวนะ
ติ
แต่เขาไม่แข็ง แล้วก็ไม่เละ ไม่ได้ผัดแล้วแบบอืม
ดูดื้อๆนะดูแบบ
เต้าหู้เอาไปทอด แล้วก็เอามาทรงเครื่องนะฮะ หายเหนื่อยครับวันนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมลองอันที่ไม่เจอกับชีวิตผมมานานมาก คือหมูสามชั้นผัดข้าวหยก
มันเป็นหมูบวกกับเต้าหู้เหรอคะ
เผือกครับ พี่ว่ากลมกล่อมเป็นแบบว่าเด็กได้ผู้ใหญ่ได้
อืม อื
อ่า แล้วก็หมูเนี่ยพอมาอยู่ในรสชาติที่ปรุงแบบนี้แล้วก็ไม่ได้มันจนรู้สึกว่าปกติถ้าเป็นสามชั้นพี่ไม่กินอยู่แล้วแต่อันนี้คือได้แล้วทานกับเผือกเหมือนที่คุณยายบอกเข้ากันมาก
ม
อร่อยมาก อันนี้ผมจะกินจริงๆแล้วนะ แต่ผมจะบอกคุณว่าห้าเมนูที่ผมได้มาทานวันนี้นะครับใต้โรงแรมคาเท่ถือว่าเป็นมื้อเย็นที่ยะลาที่ผมรู้สึกว่าแม่งได้จริงๆสี่ปีที่เพื่อนผมชวนมา ผมรู้แล้วว่าคุ้มค่าครับอร่อยทุกอย่างเลย
ใครมาเที่ยวเบตงก็ให้แวะมาที่นี่
แวะมานะเพราะนี่ร้านเก่าแก่ครับแต่จริงๆอ่ะผมบอกก่อนว่าที่เบตงเนี่ยเป็นเมืองแห่งอาหารอร่อยอยู่แล้วร้านอาหารเต็มไปหมดเลยคุณอยากจะลองแวะชิมสไตล์ไหนที่คุณชอบก็แล้วแต่แต่ว่าที่นี่ถือว่าผมเชียร์กันแล้วกันนะเพราะอร่อยจริงอร่อยจริงแล้วแบบไม่ค้านไม่ค้านลิ้นใครเลยตรงนี้สี่คนที่นั่งอยู่นะครับทีมงานผมนะครับเดี๋ยวรอไฉแล้วก็นิดหน่อยคิวได้ท้ายแล้วปิดแล้วเดี๋ยวชิมเผื่อนะครับ
อืม โอเคค่ะ ได้ให้พี่ว่านได้กินอีกหนึ่งรอบก่อนไปกะ
กินดีกว่า อร่อยไหม
อร่อยดีครับ
ยอดเยี่ยมไปเลย
มาถึงคือไฉก็แค่อร่อยมากครับแค่นี้เลยเหรอ
แค่นี้เลย
เดี๋ยวก่อนนี่ไม่บีบอะไรเลยเหรอว่าอยู่ดีก็เอากล้องขึ้นมาถ่ายคือผมต้องพูดอะไรวะ
ไม่ต้องบีบ
ไม่ต้องบีบอ่ะหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าที่เบตงเนี่ยดูเป็นภาคใต้เนาะเป็นภาคใต้เราก็จะคิดถึงว่าเป็นคนอิสลามเยอะแต่ว่าที่เบตงคนจีนเยอะที่สุดเพราะฉะนั้นอาหารที่ขึ้นชื่อทั้งหมดอ่าก็จะเป็นอาหาร
ใช่
อินเดีย
โยคะเฟรมชื่อร้านโยคะเฟรมนะครับ
ไม่ใช่อาหารจีนสิอาหารแบบเป็นทางทางจีนไปอะไรอย่างเงี้ยอาหารที่ทำมาก็จะมีอ่ามีไก่เบตง
โหกินไปตัวนะเมื่อกี้
ไก่เบตงเนี่ยคือเขาจะเลี้ยงด้วยกรรมวิธีพิเศษตัวหนังเนี่ยก็จะมีความลื่นมีความเด้งดึง
เออ
อ่า
มันแบบเซมิอ่ะมันไม่ใช่ไก่ฟาร์มแล้วก็ไม่ใช่ไก่บ้าน
กรุบกรุบ
อืม
มันเป็นแบบไก่โรงแรม
อร่อยอร่อยอร่อยเหมือน
มันไม่ใช่ฟาร์มมันไม่ใช่บ้าน
เหมือนรสชาติเหมือนไก่แช่เหล้าในร้านภัตตาคารจีนแต่ว่าเด้งกว่าอร่อยกว่าเค็มกว่า
เรื่องไม่มีอะไรมากเลยคือแค่เราจะปิดเทปด้วยการฝากคนดูไปดูรายการเมืองไทยที่คิดถึงเยอะๆ
อ๋ออย่างนั้นนั่นเอง
คือจบเรื่องอาหารเมื่อกี้
ก็คุยก็จบแล้วไงก็
นี่ไงไป
เขาไม่เขาสรุปดีพิธีกรมืออาชีพ
สรุปไปไก่อย่างเดียวพอ
เออเอาอ๋อเหลือช่าง
ที่เหลือช่างมัน
ช่างมันช่างมัน
มัน
อร่อยไปว่าไปลองกินดูแต่ว่า ฝากรายการครับรายการที่ไปถ่ายกับพี่ว่านแบบงงๆ
เออ
เมืองไทยที่คิดถึง
เออ เอ็ม วี ออกไปแล้วแล้วก็ อี พี ออกไปแล้วประมาณหนึ่งก็ลองไปดูแล้วกันนะฮะแล้วก็สำคัญฝากตรงนี้ไปถึงททท.ว่านอกจากภาคกลางแล้วพวกเราสองคนไปได้ทุกภาค
อืม ครับผม
เมืองหลักเมืองรองเมืองลืมเมืองละเลยภาคค่ำภาคไปหมดเลย
ภาคสนามคม
ภาคไทยภาคพิเศษ
<laughs> คมๆเลยก็คือจ้างพวกเราเถอะครับ
อย่าเรียกว่าซื้อซ้ำเรียกว่าซื้อเพิ่ม
จบ
บาย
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 แค่นี้เลยเหรอ
อันนี้แหละ
อ่ะอ่ะอ่ะเอามือมาปิดกล้อง
ปิดเองปิดเองเลย นี่จบทริปแล้วนะคือมันไม่เหนื่อยมากเท่าที่คิดแต่ว่ามันแค่เช้าทั้งสองวันก็
มันสนุกมากสำหรับฟิล์ม
โอ้ยดีเลยซึ่งผมมั่นใจว่าจะได้กลับมาที่ยะลาอีกนะครับเพราะว่ามีอีกหลายจุดเลยที่เราไปไม่ทันเราตกหล่นในการที่จะไปเก็บภาพหรือว่าสนทนาเพื่อเอาบรรยากาศที่ดีของผู้คนเนี่ยบอกต่อไปนะครับดังนั้นเดี๋ยวกลับมาซ้ำอีกแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องกลับมาขึ้นเครื่องบินที่หาดใหญ่
ใช่ค่ะ
ใครมาสงขลามาหาดใหญ่เนี่ยก็จะคิดว่าต้องแบบกิน ผัดสตอแกงเหลือง อะไรแบบนี้ใช่ไหมอะไรข้าวแกงคือแบบนั้นก็ได้
ไก่ไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ชอบเหมือนกันหรือไก่ทอดอะไรเงี้ยแต่จริงๆเนี่ยมันมีอีกหลายอย่างนะครับถ้าคุณนึกไม่ออกคุณไปเซ็นทรัล ไม่ไม่จริงๆอันนี้มันเหลือเวลาเยอะก็คือว่าเราเสร็จก่อนกำหนด
แล้ว คือเมื่อกี้พี่ว่านทักไลน์มาในขณะที่อยู่ในรถตู้คันเดียวกันว่าจะไปไหนต่อ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปร้านเดี๋ยวพาไปพาไปร้านที่แบบว่าคนดูต้องชอบใจแน่ๆเป็นร้านขึ้นชื่อที่สงขลาหาดใหญ่
ใช่อันนี้คือ เป็นร้านที่พี่ว่านเลือกเองแล้วก็ดีมากแต่ว่าเราจะลืมบาสเห
เลือกเอง
พี่บาสเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวบาสตามไปพี่บาสหนัก
รอคะ
พี่บาสหย่อนเค้กหย่อนเค้ก
อ๋อ โอเคโอเคพี่ว่าน
ใช่อ๋อที่แกนอนนิ่งแกไม่แอบขยับเยอะเพราะแกปวดอึ
อ๋อ
ใช่
เกิดอะไรขึ้นคะ
ฮะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
เขาเขาถกเถียงกันอยู่
ว่า
ว่าใช่วะเขาก็ลังเลเราก็ลังเลว่าสมมติว่าเราไปถึงสวัสดีครับอ๋ออ๋อไม่ได้อะไรค่ะจะถามว่าเสื้อนี้เขาแบบมีไซส์ไหมอะไรเงี้ยเราก็ผิดเวลา
ไปหาน้องกันไหมคะ
ไม่ไปเนี่ยเขางงอยู่
หรอ ไม่ไปจริงหรอ
เดี๋ยวไปแล้วหนูว่ามาทำไมคะ
ลองถามดูว่าตามหาใครอย่างนี้ลอง
เขางงเลยนะว่าทำไม
ลองถามดูลองถามดู
สวัสดีครับ
พี่ว่านไหมคะ
ว่านอะไรเหรอคะ
ว่าน ธนกฤตไหมคะ
เอ้ย
ฝากหน่อย ขอถ่ายรูปได้ไหมพี่
เอาได้สิสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยฝาก bye bye ที่กล้อง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
นี่เป็นไงนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวไปทางนู้นเดี๋ยวไก่ทางนู้น
โอ้ยเหนียวไก่ทางนู้นเดี๋ยวก็หลงทางเลยจะไปทางนี้ไม่มีเหนียวไก่นะ
เหนียวไก่อะไปกินเหนียวไก่ไหม
เหนียวไก่ที่ไหนอ่ะ อ๋อเหนียวไก่
โอ้โห
เค เอฟซี
เรากำลังจะได้กินของอร่อยของที่นี่
อันนี้เหมือนเทปลูกค้าเลยนะ
อืม
เราทำเหมือนเทปลูกค้าปูเรื่องราวสร้าง
เขาเรียกว่าอะไรนะ
story แล้วก็ไปจบที่ของที่ไม่เกี่ยวกับสถานที่สเวนเซ่นหรือเปล่านะไม่ใช่ซิสเลอร์หรือเปล่านะอ๋อซิสเลอร์เขาปิดปรับปรุงอยู่นะครับ
เขาเรียก เออ และเราก็มาถึงแล้วค่ะ
ร้านที่ผมเลือกนะครับคือจริงๆไม่ได้เกี่ยวข้องกับหาดใหญ่เท่าไหร่แต่ว่าอยากกินร้อนๆ
อืม
เพราะว่าเมื่อกี้ไปโอ้โหหมอกหนาวร้านที่คนหาดใหญ่นี่นะชื่นชอบมากเลย
ค่ะ นั่นก็คือ
ชาบูชิ
<laughs>
สี่ที่ครับ
มีที่เป็นโต๊ะเลือกเป็นเคาน์เตอร์บาร์ดีคะ
เอาเป็นโต๊ะหรือเคาน์เตอร์บาร์ดีครับ
โต๊ะค่ะ
เป็นโต๊ะเลือกได้สองน้ำซุปนะคะ
อ่าถ้าเป็นเคาน์เตอร์บาร์เลือกได้แปดน้ำซุป คนเราจะกินซุปอะไรเยอะแยะนะครับเอามาเอาเป็นโต๊ะพอครับ
เป็นโต๊ะเลือกได้สองน้ำซุปค่ะ
สายสองเลยครับ
ใส่สองฝั่งเลย
ใช่เดี๋ยวมาตีกัน
เดี๋ยวลูกค้ารบกวนใส่ถุงมือพลาสติกด้วยนะคะนั่น
อ๋อใส่ถุงมือ
ได้
ตอน
พลาสติก
ครับ
หยิบอาหารนะคะ
ได้ครับ
เออเราจะถ่ายตรงนี้สั้นๆเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับเพราะว่า เดี๋ยวจะไปงานลูกค้าซะทีเดียว
อ่าโอเค
กินข้าวครับเดี๋ยวกลับบ้านแล้วไปแยกย้าย
โอ้สั้นมากก็ไม่ถึงห้าวิโอเคค่ะ กินข้าวกัน เท่มากเลย
เราจะปิดด้วยเห็ดบนสายพานนะครับเชิญครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ตามด้วยดิ follow ดิ
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวขึ้นไปเจอรอยยิ้มของพี่เชฟสวัสดีครับ นี่ปิดรายการให้ผมเดียวครับ